10 นาทีก็มีคุณค่า จงหันมาฟังธรรมกันเถิดจ้ะ สวัสดีครับ อาจารย์บุคคลในสายธรรมประจำในสายบุญ วันนี้ก็จะมีเรื่องดีๆ มีคติดีๆ จะมาเล่าสู่กันฟัง และจะมีในแนวทางในแนวความคิด มาบอกเล่าแก่ท่านทั้งหลายด้วยเถิด วันนี้ในตอนแรกๆ อันดับแรกๆของเราก็จะบอกกล่าวในเรื่องการปฏิบัติธรรมของมือใหม่ การปฏิบัติธรรมของมือใหม่เนี่ย ส่วนมากจะถามกันว่าปฏิบัติอยู่ที่ไหน ปฏิบัติตรงไหน ถึงจะดี ถึงจะถูกต้องตามหลักถูกอะไรเงี้ย การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย ถ้าเกิดตามหลักจริงๆแล้วเราปฏิบัติอยู่ที่บ้านเราก็ได้ แต่คำชี้แนะ คำชี้แจงหรือจะเป็นสิ่งบทเรียนหรือสิ่งเรียนต่างๆ ก็มีตามหนังสือ หรือตามหนังสือตามอะไรที่เป็นโลกโซเชียลอีกเยอะแยะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ แต่เพื่อความมั่นใจถ้าเกิดเราอยากจะไปวัดหาหลวงปู่หลวงพ่อหรือพระอาจารย์ พอเป็นในแนวทางให้กับท่านทั้งหลายก็ได้สำหรับมือใหม่นะ ส่วนนักปฏิบัติมือใหม่ แต่ในความรู้สึกของอาจารย์ก็อย่างเช่นอาจารย์นี้อาจารย์ก็มีหลวงปู่ที่ท่านเป็นแม่แบบให้ ก็ไปศึกษาไปร่ำเรียน แล้วก็ออกปฏิบัติธรรมเดินธุดงค์กับท่านมาก็หลายปี ก็ปฏิบัติธรรมในยุคแรกๆที่เดินธุดงค์นะกับหลวงปู่ จนมาเรียนรู้กับเรื่องธรรมและเรื่องปฏิบัติ เรื่องทำสมาธิกรรมฐานเหล่านี้แหละหลวงปู่ท่านก็สอน ก็ถึงได้เก็บตรงจุดนี้มา แต่อาจารย์ก็ไม่เคยไปร่ำเรียนไปศึกษาที่ไหนต่อนะ ก็คืออาจารย์จบจากหลวงปู่แล้วก็อยู่เท่าทุกวันนี้เลย ก็ไม่ไปไหนเลย แต่ไปทำวุฒิไปทำบุญไปได้ อาจารย์ชอบทำบุญ ไปทำบุญวัดนั้น ไปทำบุญวัดนี้ ไปทำบุญทำทานไปอะไรนี้อาจารย์ไปตลอด แต่จะให้ไปปฏิบัตินี้อาจารย์ไม่ได้ไป อาจารย์ปฏิบัติอยู่ที่บ้านอย่างเดียว เนี่ยอย่างเนี้ย ถึง15 กรัมอาจารย์ก็ลดกฎลงมา ลดกฎลงมา สวดมนต์ไหว้พระตามหลักของอาจารย์ นั่งทำสมาธิกรรมฐานอยู่ในกฎของอาจารย์ อย่างเงี้ย แต่ถามว่า มือใหม่ส่วนมากก็จะถามว่าปฏิบัติที่ไหนนะปฏิบัติที่บ้านเราก็ได้ไม่ต้องปฏิบัติที่ไหนหรอกปฏิบัติที่บ้านเราก็ได้ แต่หลักเกณฑ์และหลักความรู้เราอาจจะไปเอามาจากพระอาจารย์ก็ได้หรือจะมาจากในหนังสือแล้วเราก็ค่อยมาอ่านแล้วมาปฏิบัติ ประยุกต์ของตัวเองเนี่ยให้ดี เพราะว่าตัวเราเนี่ย เราได้สิ่งนั้นมาเราก็มาเรียนรู้อยู่กับตัวเราก็ได้ เอาก็หลักเกณฑ์ในหนังสือที่เราเรียนรู้มาหรือจะดูใน Google ดูใน โลกโซเชียลของเราเนี่ยเยอะแยะเราก็ไปดูแล้วก็เอามาปฏิบัติในบ้านเราก็ได้ สำหรับมือใหม่ หลักเกณฑ์ไม่มีอะไรมาก ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหลังตรง หน้าตรง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ เข้าลึกๆออกยาวๆ ใช้กลอุบายหลอกใจตัวเอง ตามหลักของครูบาอาจารย์ ท่านไหนก็ได้นะแล้วแต่จะเป็น สัมมาอรหังสัมมาอรหังหรือจะเป็นพุทโธพุทโธเข้าก็พุทออกก็โธ เข้าก็พุทออกก็โธ เข้าก็พุทออกก็โธ หรือจะเป็นยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ ยุบหนอ พองหนอ หรือจะเป็น อื่นๆอีกหลายฉบับอีกหลายแม่แบบ ที่จะมาหลอกใจตัวเรานะ ให้แบบ ไม่ให้นึกคิดออกไปเส้นทางเส้นอื่นคือพูดง่ายว่า ความคิดของเราให้อยู่ตรงกลางอย่างเดียวเพ่งลงตรงกลางให้อยู่ตรงกลางอย่างเดียว ความคิดห้ามออกไปซ้ายห้ามออกไปขวาห้ามไปเบื้องหน้าห้ามไปเบื้องต่ำห้ามไปเบื้องสูง ความคิดห้ามออกเด็ดขาด ถ้าเกิดสมมุติว่าออกไปเผลอออกไปให้รีบดึงกลับมา ให้รีบดึงกลับมา เข้าในสมาธิใหม่ ถ้าเกิดเผลอ แล้วก็ออก เผลอแล้วก็ออกเนี่ยให้รีบดึงกลับมาให้อยู่อย่างเงี้ย เรียนรู้อยู่ตรงนี้ดีๆหายใจเข้าหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกเราก็รู้เรามีสติระลึกรู้อยู่หายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้ เข้าเนี่ยคำว่าพูดเราก็รู้อยู่ว่าเราพูดเนี่ยท่องคำว่าพูดเนี่ยออกก็โท เราก็รู้ว่าคำออกว่าโทเราก็รู้ เข้าเราก็รู้ออกเราก็รู้เข้าเราก็รู้ออกเราก็รู้เนี่ย หายใจเข้าก็พูดหรือตามแบบฉบับของท่านอาจารย์อื่นๆจะเอาแบบไหนก็ได้ไม่ว่า เพ่ง ส่วนมากตามหลักของอาจารย์ที่จะทำได้เร็วและมีสมาธิเร็ว ได้ตรงจุดนั้นเร็วอาจารย์จะเพ่งดูปลายจมูกของอาจารย์ ก็เหมือนกับมองดูปลายจมูกเนี่ยมองดูปลายจมูกของเรา มองดูก็จะมี เข้า ออกเข้าออก แล้วทำจนได้เราจะเห็นเป็นเม็ดอากาศเป็นสีดำๆ เต็มไปหมดเยอะๆๆจะเข้าจมูกแต่ไม่ต้องไปตกใจนะถ้าเกิดได้ตรงนั้น ตอนแรกอาจารย์ตกใจเลยคิดว่าตัวอะไรบินเข้าในจมูกเป็นตัวแมลงแต่ไม่ใช่เป็นเม็ดอากาศ เข้าไปในจมูกเราจะเป็นเส้นเข้าไปเลยเม็ดดำๆๆๆเล็กๆจะเป็นเส้นเลยออกเป็นเส้นเข้าเป็นเส้นแต่ไม่ต้องไปตกใจถ้าเกิดได้ตรงนั้น ทำไปเรื่อยๆทำให้มีสมาธิ คำว่า ปลงหรือปล่อยวางตรงนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมือใหม่เนี่ยจะทำยาก อาจารย์บอกได้เลยว่ามือใหม่นี้จะทำยาก ทำยากเพราะว่าอะไร ใจเราละ ยิ่งมือใหม่เข้ามา อยากจะมาเรียนรู้อยากจะหนีจากตรงที่ความเจ็บปวดอยากจะหนีตรงที่ปัญหานั้นมาแต่อยากมาปฏิบัติ ก็เลยเข้ามาปฏิบัติเลย แต่สิ่งที่ เจ็บช้ำน้ำใจหรือสิ่งที่ชอกช้ำหรือสิ่งที่เป็นอะไรที่เรามีความทุกข์มา มันจะเข้ามาในจิตของเรามาในสมองของเราเลย นั่งแป๊บเดียวก็ นึกถึงคิดเห็นแล้วนั่งแป๊บเดียวก็นึกถึงคิดเห็นนั่งแป๊บเดียวก็เห็นแล้วนั่งแป๊บเดียวก็เห็นแล้วเห็นในภาพที่เราไปมีความทุกข์มาตรงนั้นน่ะ คือเขาเห็นตรงจุดนั้น แล้ว การที่ เห็นนะตรงจุดนั้นแล้ว เราเอาเก็บมาคิดพอเก็บมาคิดเก็บมาฝันก็กลับกลายเป็นไม่ได้เลย กลับกลายเป็นไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยเพราะว่า ใจน่ะใจเราน่ะคิด อยู่ว่าเข้าก็พุท ออกก็โธ เข้าก็พุท ออกก็โธ เข้าก็พุทออกก็โธ สักพักหนึ่ง คิดออกไปข้างนอกแล้วคิดออกไปนอกทาง ตรงนี้เราต้องรีบดึงกลับมารีบดึงความคิดรีบดึงจิตของเรากลับเข้ามาเลยกลับให้อยู่ตรงในคำว่าพุทโธหรือจะเป็นสัมมาอรหังหรือจะเป็นนะมะพะทะนะมะพะทะ หรือเป็น ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ อะไรก็ได้แล้วแต่ณตรงจุดนั้น แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง และไม่ต้องไปคิดว่าเราจะทำได้ไหม ไม่ต้องไปคิดว่าเราจะไอ้นี้ไหมจะเป็นไหมจะเก่งไหมจะเห็นไหมจะรู้ไหมนะตรงจุดนี้เราไม่ต้องไปคิดเลย เราเอาตรงนี้ให้ดีก่อนรากฐานของเราเนี่ยให้ดีก่อน ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหลังตรงหน้าตรงหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ เข้า คำไหนก็ได้กลอุบายหลอกใจตัวเองไม่ให้นึกคิดออกไปในภายนอก ตรงเนี้ย แล้ว บางคนก็บอกว่า บอกให้ปลงบอกให้ปลง ถามเพื่อนๆถามในกลุ่มนักปฏิบัติบอกให้ปลงบอกให้ปลง พอบอกคำตอบกลับมาบอกว่า ให้ปล่อยวางทำจิตปล่อยวางทำจิตให้มีสมาธิทำจิตให้ปล่อยวาง แล้วคนที่ปฏิบัติใหม่ก็บอกตอบกลับไปว่าจะปล่อยวางได้ไงนึกคิด ฉันนั่งสมาธิอะไรนึกคิดตรงจุดนี้ไม่รู้จะปฏิบัติแบบไหนไม่รู้จะทำแบบไหนคนนั้นก็ตอบมาบอกว่าให้ปล่อยวางปล่อยวางให้มีสติให้มีสมาธิอย่างนี้ วันนี้เป็นไรวันนี้จะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย นะ รู้สึกว่า อีกหน่อยนิดหนึ่งเพราะว่าอาจารย์ก็ ทั้งทำงานด้วย แล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วย เขียนเรื่องธรรมะอีกด้วยโอ้ย แล้วก็พอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ ก็อย่าไป ถ้าเกิดสมมุติว่าปฏิบัติได้แล้วทำอะไรได้แล้วเพ่งกสิณจนได้แล้ว นั่งรู้แจ้งเห็นจริงรู้เห็นแสงเห็นเสียงเห็นได้ยินอะไรเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปหลงนะตรงจุดนั้นน่ะ เราไม่ต้องไปหลงเลยไม่ต้องไปเพลินเพราะว่ามันจะเป็นกิเลสให้กับตัวเรา ยิ่งเราไปหลงและไปเพลินกับสิ่งนั้นมันจะกลายเป็นกิเลส ให้กับเราแน่นอน ดังนั้นทางที่ดี เราต้อง ลืม ก็พูดไม่ใช่ว่าลืมให้ระลึกรู้อยู่เสมอว่า ตรงนั้นชอกช้ำมาตรงนี้เจ็บช้ำมาตรงนั้นเราไม่ต้องเอาเข้ามาเลย ถึงเวลาเรานั่งสมาธินั่งกรรมฐานมีใจนึกคิดเข้ามา มีใจนึกคิดเข้ามาปุ๊บ เราต้องรีบ หันกลับเข้ามา ในความคิดของเราก็พูดง่ายๆว่าต้องดึงจิตให้รีบเข้ามา เอาความคิดต้องรีบดึงเข้ามาเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรม ยิ่งเผลอออกไปเยอะมันยิ่งเป็นบาปเป็นกรรมให้กับเราเยอะเพราะว่า ใจของเรามันเหมือนกับทรมานใจของเรานะมันจะเป็นกรรมเป็นมารเป็นกรรมอยู่เรื่อยๆ มันเหมือนกับ เป็นสร้างเวรสร้างกรรมให้กับใจตัวเองอีก ดังนั้น พยายามเอาเข้าไว้ให้มีหนึ่งเดียวใจเดียวให้ได้ให้มีสติ ให้มีการระลึกรู้อยู่เสมออาจารย์ไม่ได้แนะนำบอกว่าให้ปลงให้วางอาจารย์บอกว่าให้มาเรียนรู้นะตรงจุดนี้ก่อน แล้วค่อยปลงค่อยวางถามว่าปลงวางได้ไหมได้ คุณต้องทำสมาธิให้ได้ก่อน ทำวิปัสสนากรรมฐานให้ได้ก่อน เอาคำนึกคิดของเราเนี่ยออกไปให้หมดเอาแต่ สัมมาอรหังหรือจะเป็นพุทโธพุทโธเข้ามา จนเราได้ ของอาจารย์ก็คือ ต้องมีสักวันหนึ่งที่คุณปฏิบัติแล้ว ตกหลุมอากาศตกจึงยวบลงไปอย่างเงี้ย สักวันถ้าเกิดทำแล้วจะเห็นแบบนี้ สอง จะมีแสงสว่าง ออกมา ในจิตของเรามันจะออกมาฟุบมันก็แสงสว่างเลย ตอนนั่งสมาธิอยู่ในห้องมืดๆพอเราได้สมาธิได้จิตแน่วแน่ได้จิตแบบ สว่างแล้วตรงจุดนั้นมันจะสว่างขึ้นมาเหมือนกับตอนเราอยู่ กลางวันแดดเปรี้ยงๆยังไงอย่างนั้นเลยแต่ไม่ร้อนนะนั่งแบบสบาย หายใจเข้าลึกๆตัวเราจะเบา ก็เหมือนกับจะลอยเลยแหละก็เหมือนกับจะลอยขึ้นตามอากาศเนี่ยแต่ไม่ใช่นะอันนั้นมันเหมือนเฉยๆแต่เราต้องระลึกรู้อยู่เสมอว่าเข้าก็พูดออกก็โทเข้าก็พูดออกก็โทไม่ต้องไปตกใจ ไม่ต้องไปกลัวว่าทำแล้วกลัวจิตออกไปข้างนอกกลัววิญญาณอื่นๆมาแทรกมาสิงแบบนั้น ตรงจุดนั้นไม่ต้องไปกลัว เพราะว่าเรามี จิตของเราเนี่ยมีสมาธิของเราอยู่ไม่มีสิ่งไหนเข้ามาได้ไม่มีสิ่งไหนที่จะเข้ามาแฝงมาสถิตได้ เพราะว่าเรามีสติของเรา นอกจากไปเคลิ้มกับสิ่งเหล่านั้นเคลิ้มไปจนลืมลืมแล้วตรงนั้น ก็อาจเป็นไปได้ ลืมแล้วอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดยังเป็นอาจารย์นี้ไม่มีคำว่าลืมมีแต่นึกคิดนึกคิดก็คือเข้าก็พูดออกก็โทเราก็รู้ของเราอยู่แล้วเข้าก็พูดออกก็โทเข้าก็พูดออกก็โทอาจารย์อยู่แค่ตรงเนี้ย รู้แค่ตรงเนี้ยรู้แค่ตรงเนี้ย แล้วได้สมาธิได้อะไรได้อาจารย์ได้อะไรเห็นแสงเห็นอะไรเราก็รู้อยู่ว่าเราก็เข้าก็พูดออกก็โทเข้าก็พูดออกก็โทนะ จิตด้านหนึ่งได้จิตอีกด้านหนึ่งเราก็เข้าพูดเข้าพูดอย่างเงี้ยมันจะแบ่งแยกกันอยู่เงี้ยของอาจารย์จะแบ่งแยกกันเลย จิตนี้รู้จิตนั้นเห็นจิตนี้รู้จิตนั้นเห็นก็คือ จะอยู่เงี้ยจะวนอยู่ตรงเนี้ยจะวนอยู่ตรงเนี้ย คือจะไม่ไปไหนเลยถ้าเป็นอาจารย์นะ ดังนั้น ก็มีหลายคำถามอีกมากมายเลยแต่วันนี้ อาจารย์ก็จะเอาแค่ตรงนี้ก่อนเอาสำหรับ มือใหม่เข้าปฏิบัติ เราปฏิบัติตรงไหนก็ได้ ปฏิบัติที่บ้านเราก็ได้ ขอให้มีหลักและมีตำราตำราของเราเอามาจากไหนบ้าง หลายๆลูกศิษย์เขาก็บอกว่าอาจารย์ผมไปซื้อตำรามานะผมไปซื้อวิธีการปฏิบัติวิธีการทำสมาธิ วิธีการอะไรเยอะแยะของหลวงปู่หลวงพ่อหรือไปตามวัดตามวาเขาก็ยังมีแจกตรงนั้นเราก็ทำบุญไปทำบุญไป10 บาท20 บาท30 บาทเราก็ทำบุญแล้วก็เอาหนังสือมาอ่าน ตรงนี้เราปฏิบัติที่บ้านเรากองบุญก็ได้เหมือนกับที่ไปปฏิบัติที่วัด ปฏิบัติที่วัดก็ได้การทำสมาธินั่งกรรมฐานเนี่ยเราจะบอกบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เราก็ได้เหมือนกันไปทำที่วัดเราก็ได้เหมือนกันทำที่บ้านเราก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สู้ดีเราทำอยู่ที่บ้านไม่ดีกว่าเหรอ เพราะว่าเลิกงานมาก่อนจะเข้านอนเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนืองๆเรื่อยๆเนืองๆตื่นเช้ามาก็ใส่บาตรก่อนจะเข้านอนสวดมนต์ไหว้พระก่อนจะเข้านอนสวดมนต์ไหว้พระนั่งทำกรรมฐานก่อน15นาที ต่อไปอาจจะเป็น30นาที ต่อไปอาจจะเป็นชั่วโมงเพราะว่านั่งได้แล้วนี่นั่งแล้วจะนานนั่งแล้วจะนานแล้วจะเพลินกับสมาธิของเรา นะ แต่อย่างอาจารย์นี้ อย่างที่อาจารย์บอก นั่งก็ ตอนแรกๆก็ไม่เห็นมีอะไรหรอกอย่างที่สงสัยกันเลยแต่พออาจารย์นั่งและปฏิบัติจนอาจารย์รู้ว่าอ๋อเป็นตรงนี้ตรงจุดนี้เราถึงได้รู้เราก็ปฏิบัติของเราไปเรื่อยๆนะสำหรับมือใหม่ ไม่ต้องไปรีบเร่งไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปฟัง ท่านอื่นๆเยอะแยะอะไรอย่างนั้นไม่ต้องไปฟัง ฟังตรงนี้มาก็เป็นปัญหากับเราอีกข้อหนึ่งไปฟังตรงโน้นมาก็เป็นปัญหากับเราอีกข้อหนึ่งฟังตรงนี้มาก็มีแต่ปัญหาเลยแทนที่จะ เป็นสิ่งที่ดีกับเราไม่ใช่นะมาเป็นปัญหา เป็นปัญหาเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเรา โอ๊ยคนนี้ก็พูดดีโอ๊ยคนนี้ก็พูดถูกต้องอุ๊ยคนนี้ก็พูดใช่เลย แล้วเราปฏิบัติเนี่ยแล้วเราจะเอาตรงไหนล่ะ จะเอาคนไหนล่ะตรงนี้ ตรงนี้ที่เราจะเอาคนไหนล่ะ อาจารย์มองแล้วว่าอย่าไปฟังเยอะอย่าไปอันนี้เยอะ ให้เรารู้อยู่กับเราเนี่ย ได้หลัก การปฏิบัติมา ศึกษาให้รู้ ศึกษาให้รู้เลยแล้วก็ปฏิบัติอย่างอาจารย์นี้ไม่เอาเลย ยิ่ง ในกลุ่มของอาจารย์นี้จะมีกันเยอะนะปฏิบัติแต่อาจารย์นี้จะไม่สุงสิงจะไม่อะไรกับใครเลยถามกันรู้เห็นรู้อ่านเห็นอ่านเห็นแล้วเราก็ปล่อยไปออกไปคนนู้นถามคนนี้เขาก็มีคำถามแล้วก็มีคำตอบออกให้กันซึ่งอาจารย์ก็มองว่า ก็ตอบกันไปเถอะอะไรกันไปเถอะเพราะว่ายิ่งหลายคำถามยิ่งมากเรื่องยิ่งเยอะแล้วเราจะไม่ไปไหนมาไหนมันจะพาให้เราเนี่ย กังวล วนอยู่ตรงนั้นแหละวนคำถามคำพูดคำตำหนิคำอะไรของคนอื่นๆ เนี่ยมันอยู่ตรงนั้น หลักเกณฑ์คืออยู่ตรงนั้นเลยนะอย่าไปเอาตรงนั้นมาใช้1หลักตำราเรามี2ศึกษาตรงจุดนั้น เอาตัวเรา เข้าปฏิบัติเอาตัวเราเข้าศึกษารู้แจ้งเห็นจริงอยู่กับตัวเราสติของเราปัญญาของเราตรงนี้ที่จะได้คือปัญญาของเราและสติของเราตรงนี้ไม่ใช่ที่อื่นคือตรงนี้ตรงของเราเนี่ยปฏิบัติเรื่อยๆศึกษาเรื่อยๆเอาตรง หลักเกณฑ์ของหลักตรงนั้นมาศึกษาอ่านรู้แล้วก็ทำปฏิบัติไปเรื่อยไม่ใช่ปฏิบัติวันนี้แล้วไปถามคนนู้น วันนี้ฉันปฏิบัติแต่ยังไม่ได้เลยแล้วเธอได้แล้วเหรอแบบนี้ไม่ใช่นะ ปฏิบัติไปเถอะ สักวันหนึ่ง คุณก็จะได้เองไม่ต้องไปรีบร้อนปฏิบัติไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีคำถามตอบมาว่าอาจารย์ให้ปฏิบัติยังไงล่ะก็อย่างที่อาจารย์บอก ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหรือ จะเป็นตามแบบฉบับของหลวงปู่ก็ได้ตามเราถนัดแบบไหนเราก็นั่งแบบนั้นก็ได้ ตามที่หลวงปู่ท่านบอกมานะ เราก็นั่งปฏิบัติไปเรื่อยๆหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ถ้าเป็นของอาจารย์อาจารย์จะเพ่งปลายจมูกตรงนี้ เข้าออกออกเข้าออกเข้าออกตรงนี้ปฏิบัติไปเรื่อยๆอาจารย์ปฏิบัติตอนแรกๆอาจารย์ มีคำถามอยู่ในใจเยอะแยะอยากรู้อยากเห็นว่าอันโน้นเป็นอันนี้แสงสว่างได้ยินเขาพูดว่าเป็นแบบไหนมีแสงลงมาให้เราเห็นผ่านเราวับแวบวับแวบอย่างเงี้ยอยากรู้อยากเห็นมากเลย อาจารย์ก็ประหยัดปฏิบัติพยายามเพ่งพยายามศึกษาตรงอยู่นั้นไม่ได้นะไม่ได้สักที ทำยังไงก็ไม่ได้ จนกว่าเราท้อกับสิ่งนั้นแล้วก็ค่อยๆปฏิบัติหลวงปู่ว่าไม่ต้องไปฟังเยอะเอาใจของเรานี่แหละฟังใจของเรานี่ เขาบอกแค่นี้เอาแค่นี้อาจารย์ก็ศึกษาตรงนี้นะเอาแค่ตรงนี้ ส่วนคนอื่นพูดมาเราก็ฟังเก็บไปแค่นั้นนะส่วนเราปฏิบัติเราก็เอาใจเราเป็นใหญ่ปฏิบัติค้นหาในตรงจุดนี้รู้แจ้งเห็นจริงอยู่ที่ ปัญญาของเราตรงนี้มันก็จะรู้แจ้งขึ้นมา แล้วการทำงานของเราก็จะดีแล้วการดำรงชีวิตของเราก็จะดีงามและจะมีความเจริญเพราะว่าเราบอกบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะ ส่วนเวลาวันนี้ก็เยอะนะดูกันก็ยาวเหมือนกันเอาไว้โอกาสดีๆโอกาสหน้าเดี๋ยวอาจารย์มังกรจะมีคำศึกษาคำบอกเล่าและเป็นแนวทางและเป็นคติ ให้กับท่านทั้งหลาย วันนี้มันเน้นในเรื่องมือใหม่ ถ้าเกิดมือใหม่อยากจะ ถามอะไรเพิ่มเติมก็ ข้อความมาถามอาจารย์ก็ได้ส่งข้อความมาถาม แชทมาถามก็ได้แล้วแต่จะศึกษาปฏิบัติยังไงใส่ชุดแบบไหนอะไรแบบไหน อาจารย์ก็แบบนี้ขาวห่มขาวตามหลักของอาจารย์ คัมภีร์ ถัดมาอาจารย์จะ พีใบลาน อันนี้ส่วนน้อยนะ อันนี้ส่วนน้อยอีกเยอะ เป็นกระปึ้งเลย คุณตาเขาก็ ท่านเสียชีวิตท่านก็ทิ้งไว้ ส่วนหลานก็ได้ ใบลานนี้มาเป็นหีบเลยเป็นหีบเก่าๆใบหนึ่งครับ คุณแม่เก็บไว้ให้บอกตาทิ้งไว้ แม่เขาเก็บไว้ให้เพราะว่าแม่เขารู้ว่าอาจารย์ชอบปฏิบัติมาด้านนี้ชอบในด้านนี้อันนี้แค่นิดๆหน่อยๆที่อาจารย์เอาออกมานะเป็นกระปึ้งเลยเป็นหีบเลยอาจารย์ก็มาศึกษามีบางฉบับมีบางเล่มก็จะเป็น ภาษา บาลี แล้วก็อีกบางฉบับก็เป็นภาษาไทย ซึ่งเขียนตัวสวยมากเลย เป็นคำโบราณ เป็นคำโบราณเก่าแก่เลย นะ วันนี้อาจารย์มังกรก็หมดเวลาลงพอดีเอาไว้โอกาสหน้า เวลาดีๆ เรามา พูดคุยกันใหม่ เอาเรื่องดีๆมาพูดคุย วันนี้ ขอ บอกเลยว่าเตือนไว้เลยว่ากับมือใหม่พยายามปฏิบัติไม่ต้องไปรีบไปเร่งไม่ต้องอยากเห็นอะไรไม่ต้องอยากรู้อะไรคือให้รู้อยู่อย่างเดียวว่าเราต้องทำตัวเราเนี่ยให้ได้เราต้องเป็น คนดีต้องเป็นคนวิเศษให้กับตัวเราก่อนแล้วทุกอย่างมันจะได้เองปฏิบัติศึกษาให้กับตัวเองนี่แหละค้นคว้าอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ยค้นคว้าอยู่ตรงเนี้ย หลักวิชาการก็เอามาจากครูบาท่านอื่นๆเอามาพอเป็นแนวทางของเรา เรามาค้นหาค้นคว้าหาก็คืออยู่ที่ตัวเราอยู่ในตัวเรานี่แหละค้นอยู่ในตรงนี้เป็นอาจารย์ค้นอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้มั่ง ตรง สะดือมั่งอาจารย์ที่จะค้นหาตรงปลายจมูกสะดือกลางหน้าอก ตรงนี้แล้วก็ กลางศีรษะ ตรงนี้ที่อาจารย์จะพยายามศึกษาค้นหา แต่ก็แล้วแต่ของครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนนะก็แล้วแต่ตามหลวงปู่หลวงพ่อตามคัมภีร์ตามตำรา ทุกตำราทุกคัมภีร์ดีทั้งนั้นพยายามศึกษาไปเถอะ ร่ำเรียนไปเถอะการปฏิบัติธรรมบางคนก็บอกว่าปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร ได้สักวันหนึ่งได้แน่นอนไม่ช้าก็เร็วบุญกุศลนั้นมีแน่นอนพยายามปฏิบัติไว้ ส่วนคนไม่ปฏิบัติหรือไม่ได้รู้เรื่องธรรมก็ ถ้าเกิดท่านจะเข้ามาปฏิบัติก็ยิ่งดีเลย จะได้มีความรู้จะได้มีผลบุญ ผล กรรมอะไรของเราจะได้แบบเบาบางได้ถ้าเกิดมีอะไรนะแต่เกิดคนไม่ปฏิบัติก็ตรงนั้นก็พูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อเขาไม่ฟังหรอกเขาจะรู้เห็นนะตรงปัจจุบันของเรารู้วันนี้ปัจจุบันตรงจุดนี้เขาก็จะรู้แค่ตรงนี้เขาเชื่อแค่ตรงนี้ ตรงนั้นก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าเราก็ ปฏิบัติเราก็เชื่อมั่นในหลักการปฏิบัติของเรา มันก็ไม่แตกต่างกันเขารู้แจ้งเห็นจริงในวันที่เขาปฏิบัติเขาต้องการเอาการที่เรียนรู้ในวันนั้นวันที่เขาเห็นเขารู้นะตรงจุดนั้นเขาเชื่อตรงจุดนั้นแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งงมงายเขาจะบอกงี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บอกเล่าเป็นตำราบอกเล่ากันมาซึ่งไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้เห็นแต่คนปฏิบัติบุญกุศลตรงไหนอะไรประมาณนี้ที่เขาจะ ขัดแย้งกันที่เขาจะแย้งกันตรงจุดนั้นถ้าเกิดเราปฏิบัติเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราปฏิบัติอย่างเดียว ก็ต่างคนต่างมีความคิดนะ วันนี้อาจารย์มังกรเวลาหมดลงพอดีก็เอาไว้โอกาสหน้าโอกาสดีๆมาเจอกันใหม่ ส่วนวันนี้บอกลาเพียงแค่นี้ เอาไว้โอกาสดีๆค่อยมาพบคุยกันใหม่ ส่วนวันนี้สวัสดีจ้า